ไผว่าเมืองอีสานแล้งสิจูงแขนพามาเบิง น้ำโขงไหลอยู่จนจนมันสิแล้งได้จั่งใด กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วนช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง มื้อในวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับบรรยากาศท้องฟ้าแจ่มๆยามมื้อแลงพี่น้อง หลังจากมีฝนตกอยู่ในภาคอีสานมาหลายมื้อแล้ว เป็นห่วงของพี่น้อง เกษตรกรชาวไร่ชาวนาได้ปักดำพืชพันธุ์ทางการเกษตร แอนอรดีเผยความในใจถึงบอสโจเมื่อครั้งไปเจอกันอยู่ที่งานบวงสรวงหมอลำไอดอลที่มีครูเพลงมีหัวหน้าวงหลายคนไปเจอกันในมื้อนั้น ไปสิบเก้าชั่วโมงที่ผ่านมาแอนอรดีได้โพสต์ในเฟซบุ๊กของ แอนอรดีบอกว่าเมื่อนี้แอนได้พบพ่อดาบสอแม่อิ๋วแห่งปฐมบันเทิงศิลป์น้องบิวเมื่อได้เจอกับพ่อแม่ที่ให้โอกาสบนเส้นทางหมอลำ ดูแลฟูมฟักหัดร้องหัดลำก่อนที่จะเป็นแอนในมื้อนี้ ได้เจอพี่โจสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งเหมือนได้เจอพี่ชาย ที่ให้โอกาสเปิดเส้นทางกับการเป็นศิลปินเดี่ยว รับงานเป็นวงของเจ้าของ คนที่ทำให้แอนมีคนดูหน้าเวทีจนล้นสนามในปีนั้นบ้านสาวน้อยที่มีมิตรภาพอันงดงาม และคือจุดกำเนิดที่ทำให้แอนมีเงิน เก็บเป็นครั้งแรกในชีวิต ได้เจอพ่อเอะระเบียบวาทศิลป์ท็อปนรากรได้เจอตอนไหนก็อบอุ่นทุกที่เหมือนได้เจอพ่อและเพื่อนที่คอยห่วงใยเสมอ ได้เจอพี่ตั๊กชลดาศิลปินที่เฮาชื่นชอบในการร้องเพลงและได้ชอบเพลงของพี่เขาอยู่เสมอและวันนี้มีโอกาสได้อยู่ใกล้ๆคือที่สุดแล้ว และที่สำคัญหันไปมองข้างๆมื้อนี้คนที่เฮาอยู่ข้างๆคือคู่ชีวิตพี่บอยและคนที่อยู่ข้างเฮาในปัจจุบัน ชีวิตตอนนี้มันดีมากๆแอนรู้สึกว่า เฮาก็มาไกลคือกัน กว่าจะมีเฮาวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่ซื่อสัตย์กับอาชีพหมอลำ และอดทนทุกอย่าง และขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสแอนอรดี คนนี้ขอบคุณดราม่า ปัญหาทุกๆเรื่องที่ทำให้แอนโตขึ้นและขอบคุณทีมงานผู้จัดหมอลำไอดอล ขอบคุณเวิร์กพอยท์ที่ทำให้แอนมีโอกาสได้ ความรู้สึกดีๆแบบนี้วันนี้มีความสุขมากค่ะ เป็นการแสดงความในใจของแอนอรดี ที่มาเจอกับครูเพลงหลายๆคนในช่วงที่แอนเข้ามาเป็นศิลปินใหม่ๆตั้งแต่อยู่กับปฐมบันเทิงศิลป์ อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงจนเป็นศิลปินเดี่ยวมีอรดีแบนด์มารู้จักกับ บอยศิริชัยในการไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนสุดท้ายตอนนี้ก็มาเป็นคู่ฮัก เป็นผัวเมียกันแล้วการจับคู่กับบอยศิริชัยยิ่งเฮ็ดให้ชีวิตของแอนดีขึ้นมีคนสนใจมีคนติดตามหลาย เอาก็ให้กำลังใจกันต่อไปใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ